สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้จะพามา ดู ดูทางดักหนูครับ เห็นเห็นทางมันอยู่ แต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้จะมีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนเคยเห็นมันอยู่ ถ้าถ้าไม่มีทางหนูก็ดักนกไก่นาครับ นกไก่นามีแน่นอนครับ เพราะผมเคยมาต่อ อยู่สันสะนี่ครับ เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันครับ นี่ครับ เหยื่อวันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ เหยื่อข้าวโพด เดี๋ยว มาดูกันว่าจะมีทาง หนูหรือเปล่า นี่ครับเป็นขอบสระ ป่ารกมากครับ เนี่ยครับ แต่ก่อนมันเคยมีทางอยู่ทางนู้น เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ นี่ครับ น้องเราเจอทางมันนะครับแต่เรายังไม่เจอรูมันครับ นี่ครับทางที่เขาเดิน เราก็ดักไว้ประมาณนี้ครับขวางทางไว้เลยครับ ก็หากินแถวนี้เดี๋ยวเขาก็มากินครับ เราติดตามเลยครับว่าจะหมานหรือไม่หมานครับ เราก็ดักไว้ประมาณนี้ครับดักไว้ริมน้ำ กับเราก็เหลือประมาณสามหลังครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ที่เราดัก ดัก หนูไว้นะ หรือว่านก เราก็มาดูกันว่า จะติดไหม ดักไว้ไม่กี่หลังแล้วครับ มาลุ้นด้วยกันว่าตอนเช้าจะติดไหม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีขุย มันมีแต่ทางเนาะ ผมก็เลยลองดักทิ้งไว้ดู มาดูครับว่า ว่าจะติดหรือเปล่า ไม่หนูก็นกกวักนะที่ผมคิดไว้ เดี๋ยวไปดูด้วยกันพร้อมกันเลยครับ นะครับมันจะมีอยู่แต่มุมนี้ทางนู้นไม่มีครับมันรกเกิน เพราะว่าสระ นี้มัน มันมีนกกวักอยู่นะ หลังแรกเป็นไง เออ อยู่เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวปล่อยก่อน หลังนี้เรียบร้อยครับมีตัว มีตัวครับโอ้โห มีตัวครับ คิดว่าไม่มีตัว มดขึ้นเลยอ่ะ โอ้ผมยามเช้าทีเดียวเนอะน่าจะติดตั้งแต่แต่วันแล้วครับ โอ้โห นี่ครับหมายก็เป็นประมาณนี้แต่ผมไม่เห็นรูนะเห็นแต่เห็นแต่ทางเขา นี่ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามีตัวครับ ลองวัดดวงดู แต่เห็นรอยเขาเอาหอยเอาอะไรมากิน ในใจผมคิดว่าเป็นนกด้วยซ้ำนะ นี่ครับโอ้ยมดกัดผม นี่ครับ โอ้โหมดขึ้นเลยน่าจะติดแต่วันครับ หลังแรกอยู่นี่ครับนี่รอยเขาหากินเลาะ ริมน้ำนี่เนาะ นี่ครับ หนึ่งแต้มแรกครับสวยๆครับตอนเช้านี้ โอ้โหมดขึ้นเลยอะไป ไปดูหลังต่อไป ผมจะดักไว้ใกล้ๆกันเลยนะเพราะว่าเห็นขุยเขา มีอยู่แค่นี้เนาะ เออเห็นแต่ทางเขา มีอยู่มุมนี้มุมเดียวอู้หลังนี้ติดดีครับพี่น้องแต้มสองครับ โอ้โหอะไรจะปันนี้ โอ้โหหมานแล้วครับหมานมาสองแต้มโอ้โหไม่คิดว่ามีตัวแต่มีครับ ไม่เห็นรูแต่มีตัวครับ นี่ครับ ผมดักที่พี่น้องว่าผมดักขวางทางไว้เลยครับโอ้แต่มดเยอะมาก เดี๋ยว ต้องรีบเอากลับออกก่อน มดมดคัน โอ้โอ้โอ้เอ้ย นี่ครับ โอ้โหหมานมาสองแต้ม รุ่นเดียวกันเลย นี่ครับ สามหลังหมานมาสองแต้มครับเช้านี้ โอ้โหดักเหยื่อข้าวโพดนะ นี่ครับ โอ้โหไซส์เดียวกันเลยครับไซส์สวย ครับ ไปติดตามหลังต่อไป หลังนี้ยังอยู่ครับ คล้ายๆว่า ผมดัก หลังนี้ผมได้ดักหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมดักกี่หลัง ห้าหลังครบแล้วครับ พี่น้อง นี่อีกหลังหนึ่ง นี่ดักทางเขาวิ่งเลย แต่ว่าไม่มีตัวมาติด นี่ครับ มุมนี้มีสองตัวครับ เอาเดี๋ยวผมทำการเก็บ เก็บกลับก่อนนะครับ โอ้โห สองตัว ไซส์เดียวกันเลย นี่ครับโอ้โหหมายนี้ตรงนี้เลยโป๊ะเลย นี่ครับเช้านี้ก็หมานมาสองแต้มครับ ดักห้าหลังนะครับ นี่ครับ ใช้เหยื่อข้าวโพดครับ รุ่นนี้รุ่นสวยๆน่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับเพราะว่า โอ้โห แบบมดขึ้นแล้วอะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube ไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ